เอาแล้วทักทายแล้ว เอา เฮ้ย เอาแล้ว โอ้ยเจาะจับมือลูกไว้อีกแล้วโอ้ยอย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปที่นู่นอันตรายอย่าไปอย่าไป ผมจะไปอ่ะโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ โอ้โห สองแม่ลูกเขาได้อยู่ด้วยกันนะครับนี่ ความสุขอันแท้จริงของน้องตะวันกับแม่ขันเงินเลย กินแบบหน้าตาระรื่นชื่นบานเลยนะ ลูกชายคนโปรดของแม่ขัน ดูลูกชาย กับแม่ขันนะ ลูกกระดิกไปตรงไหนเขาก็จะตามไปทุกที่ นี่ครับเขายืนเฝ้าลูกไม่ห่างเลยนะครับ นี่ โอ้โห ทั้งแม่และลูกนี่ นิ่งมากครับผมวันนี้ ลูกชายนอนตื่นแล้วนะไปนอนหลับแล้วก็กลับมาหาแม่ขันตื่นขึ้นมาก็ รีบมาหาแม่ขันเลยนะเนี่ย คุณแม่ก็ไม่ทิ้งได้เนาะ ไม่ยอมทิ้งห่างเลยยืนประกบตลอด จะชวนแม่ไปไหนนี่ฮะ จะชวนแม่ไปไหน ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ เอาละสิ เข้าร่มก่อนลูกเข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อนเร็ว แม่ขันก็ไม่ยอมบอกลูกเข้าร่มอ่ะ ลูกก็จริงๆเลยฮะลูกตะวัน เนี่ย ครับตามภาษาเด็กครับ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย พูนะพูนะ พูนะ อ้าว ดูครับ ไม่ว่าลูกจะขยับไปตรงไหนแม่ขันก็จะตามไปประกบครับ นี่ครับต้อนเอาไว้ ต้อนลูกเอาไว้อยู่เรื่อยครับ เนาะ เฮ้ย ส่งเสียง พอส่งเสียงปุ๊บ แม่ก็ ดูครับดูความปลอดภัยให้ลูกๆโอ้โหโอ้ยเฮ้ย เอาดูสิดูสิครับ เอา ไปอยู่กับแม่ดิ เนาะ โอ้โอ้โอ้ยดูครับดูครับดูโอ้ยเขารักกันโอ้โอ้โอ้ยเนาะ มีกอดแม่ด้วยมีกอดแม่ด้วย คุณแม่จะตามลูกไปอีกไหมเนี่ย ไอ้ลูกก็เดินเดินเดินกันจริงๆ คุณแม่ก็ไม่เว้นครับ เห็นลูกไปแม่ก็ต้องไปครับ เอาละเด้อบ้าน เดินวน เช็คดูรอบๆครับ เด็กชายเอ้ยเด็กชายตะวัน เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา เจ้านี่เนาะ นู่นนะ ดูครับวัน เอา ไปไหนอ่ะ เอาละเอาละเอาละจะเข้าเต้าแม่ขันเหรอ ดูจะทำยังไงเมื่ออยู่กับแม่ขัน จะทำอะไรยังไงดีอะแม่ขัน เอาละสิ เฮ้ยตกใจอะไรอะ เฮ้ยตกใจอะไร ตกใจอะไรลูกชาย เฮ้ยตกใจ เห็นนก แล้วตกใจ เห็นนกแล้วตกใจ เอาละเอาละเอาละ จะทำยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว โอ้ยเจาะจับมือลูกไว้อีกแล้วโอ้ยอย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปที่นู่นอันตรายอย่าไปอย่าไป ผมจะไปอ่ะโอ้โห แม่บอกว่าอย่าเดินอย่าเดินไปมันอันตรายอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละ เจ้าลูกนี่ก็ ดูครับดูครับดันแม่ครับดันแม่ แม่ก็ตามใจจริงนะ ปล่อยตามสบายครับ เจ้าลูกก็เดินอย่างเดียวครับจะไปให้ได้ แม่ก็ไม่อยากให้เดินไป กลัวลูก กลัวมีอันตรายนะครับ ลูกเขาแต่เรารักครับ เนาะ ต้องมีลูกเป็นของตัวเองแล้ว แม่ขัน เนี่ย จะได้สุขสบาย จะได้ไม่คิดถึงใคร คิดอยู่กับลูกเนี่ยสบายใจ เหมือนอยู่กับตะวันน้อยเลยนะ นี่ครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน สวัสดีครับผม